โมฆียะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึงกไก่การกระทำที่ใช้บังคับได้ตามกฎหมายจนกว่าจะถูกบอกล้างสัญญาขอไข่การกระทำที่เสียเปล่ามาแต่ต้นไม่มีผลบังคับได้เลยคอควายการกระทำที่ถือได้ว่าขัดต่อกฎหมายถือว่าไม่มีการแสดงเจตนางองูการกระทำที่สมบูรณ์เฉพาะบางส่วนจนกว่าจะให้สัตยาบันข้อนี้ตอบข้อกอไก่การกระทำที่ใช้บังคับได้ตามกฎหมายจนกว่าจะถูกบอกล้างสัญญา คำว่าผู้เอาประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึงกไก่คู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะส่งเบี้ยประกันภัยขอไข่คู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนคอควายบุคคลผู้จะพึงได้รับค่าสินไหมทดแทนงองูบุคคลผู้จะพึงได้รับเบี้ยประกันภัยข้อนี้ตอบกไก่ค่ะคู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะส่งเบี้ยประกันภัย ผู้เอาประกันภัยกับผู้รับประโยชน์จะเป็นบุคคลเดียวกันได้หรือไม่เพราะเหตุใดกไก่ได้เพราะกฎหมายระบุไว้ขอไข่ไม่ได้เพราะกฎหมายห้ามไว้คอควายไม่ได้เพราะไม่ถูกต้องตามหลักการประกันภัยงองูได้หรือไม่แล้วแต่บริษัทประกันภัยจะอนุมัติให้เป็นรายๆไป คำตอบคือได้เพราะกฎหมายระบุเอาไว้